สวัสดีทุกคนนะคะ วันนี้ก็อยู่กันในเกม ROV เช่นเคยนะคะ แล้วก็เหมือนเดิมเลยนะคะ ทางค่ายเหมือนจะเป็นหนี้หรืออะไรก็ไม่รู้นะคะ ออก skin บ่อยเหลือเกิน จนกะเทยปั๊มเงินไม่ทัน แล้วตอนนี้จะเสกเงินมาแล้วเนี่ย ตอนนี้นะคะ skin ใหม่นะคะ collab กับดาบพิฆาตอสูรก็มาอีกแล้วนะคะ เป็นน้อง zenitsu นะคะ ปานมันปานอะไรวะ อัศนีใช่ไหมสายฟ้าเปียงเปียงปังปังเนซุโกะจวง ใช่ปะวะ ใช่ ฉันเคยดูอยู่ใช่แหละ คนนี้แหละ เออ zenitsu คนนี้แหละแน่ๆ จริงแหละ จริงอยู่ จริงเนาะ จริงปะวะ กูเคยดูปะวะ โอเค เหมือนกับว่าเขาจะมีให้แบบว่ากดอะไรนะ ลดส่วนลดราคาด้วยปะในข้อเสนอพิเศษเป้าวะ เดี๋ยวจะลองกดดูนะ มีโอกาสได้รับส่วนลดการสุ่มหรือการันตีกุญแจในอีก X ครั้ง อ่ะ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะคะ เราจะไปทำนาเกลือเดอะซีรีส์กันต่อนะคะ โดยการกดแล้วนะ จะกดแล้วนะ 1 2 3 คุณได้รับส่วนลดการสุ่มครั้งแรก คุณสามารถใช้ 191 คูปองเพื่อฝึกฝน 5 ครั้ง เฮ้ย คุ้มปะวะ คุ้มอยู่ใช่ปะ โอเค ไม่ยอมแพ้นะ คุ้มก็คุ้มไป อะไรอ่ะ จำจี้มะเขือเปราะเหรอ คือให้เราทำอะไร กดที่น้ำชา อันนี้ คุณแน่ใจจะใช้191 191 191 คูปองเพื่อฝึกฝน 5 ครั้ง มีโอกาสได้รับกุญแจ และของรางวัลจากการร่วมมือสุดพิเศษ อ่ะ ยืนยัน อ้าว ไม่มีเสียงเอฟเฟกต์เลยเหรอ อ่ะ เสียงไปไหน เสียงฉันไปไหน ไม่เป็นไร เดี๋ยวไปใส่เอฟเฟกต์ที่หลังก็ได้ ไปเปิดที่ของรางวัล อ๋อเอ้ย อันนี้สั่นอันแรกเปิด อ๋อ ใช้ อ๋อ มันใช้กุญแจเพื่อมาเปิด โอเค อ่ะ ยืนยัน เปิดเลย ได้รองเท้า ได้รองเท้า โอเค เปิดได้อีกเหรอ อ๋อ มีอีกอันเมียนอันนี้ ได้อะไรอ่ะ นกเอี้ยงเหรอ ยินดีด้วยคุณได้รางวัลดังนี้ รางวัลจะถูกส่งไปยังกล่องจดหมาย เฮ้ยจริงนะไม่มีเสียงนะทำไมเสียงไม่มีวะ เริ่มต้นฝึกฝนเพื่อรับกุญแจ อ่ะ ไปฝึกฝนใหม่ เดี๋ยวนะทุกคนขออนุญาตออกแป๊บหนึ่งอ่ะ ไม่มีเสียงเหมือนเดิม อ่ะ อีหอย ช่างมันเถอะ ช่างมัน ต่อไปนะคะ เราจะทำการฝึกฝนต่อนะคะ เพื่อการที่เราจะได้หากุญแจไปเปิดกล่องต่อ อันนี้ ไม่ต้องแจ้งเตือนอีกครั้ง ยืนยัน แย่ล้มเหลว ก็คือไม่ได้เหรอ อ้าว อ้าว สามารถกดทีละ10ได้ไหมอ่ะ กดที่ถ้วยชาเพื่อฝึกฝน อันนี้ เฮ้ย ทำหน้ากวนตีนใส่ไอ้นี่ อันนี้ เฮ้ย มันล้อเลียนกระเทยอ่ะ ฮะ อันนี้เหรอ โอ้โห ตอนนี้นะคะเดี๋ยวค่อยไปใส่เอฟเฟกต์ที่หลังนะคะตอนนี้ไม่ได้ยินเสียงอะไรเลยค่ะ <laughs> งงมากได้กุญแจแล้วไปเปิดของรางวัลกันเลย อันนี้แน่นอน
Nope.
เฮ้ยได้อะไรวะ คุณเกือบได้รางวัลใหญ่แล้วยินดีคุณได้รางวัลดังนี้รางวัลถูกจะส่งไปยังกฎหมายอะไรอะอิโมจิร้องไห้อ้าวโอเคเหลือ3กล่อง อันนี้ อย่าตกใจสิอีห่าทำหน้าให้มันดีๆหน่อย โอ้ย หน้าเป็นยังไงนะ ก็กวนตีนเหรอ มึงอีกนะมึงยังนะยังนะยังไม่หยุดนะ นะมันได้กำหนดโชคชะตาไว้แล้ว ดูนะเห็นไหม มันได้กำหนดโชคชะตาไว้แล้วอีดอกทอง เปิดกุญแจไป อันนี้อันเขย่าอันแรกมีสิทธิ์
อันเขย่าอันแรกมีสิทธิ์
อ้าว โอ้คุณเกือบได้รางวัลใหญ่แล้วรางวัลใหญ่อยู่นี่หรอ โอ้เหลือแค่2กุญแจเองหรอง่ายๆง่ายๆอุ้ยหมดไปไม่กี่พันเอง อันนี้ เอ้าอีดอกหน้าเหวอมาเชียร์อย่าหลอกกะเทยสิอีดอก เฮ้อเอาแล้วไง อันนี้ เฮ้ยเนี่ยมันวางแผนไม่ได้อีดอกมันเป็นตัวชายเทมก็ให้กูหน่อยก็ได้ป้ากูก็ไม่ค่อยได้เล่นไปอีตัวเนี้ยเล่นก็ไม่เป็นอีดอกมุลาดอ่ะ ยังจะทำให้กูแบบออกยากออกเย็นอีกอีห่ากูได้มาก็อยู่ในสต็อกอีดอกอยากใหญ่ขึ้นเล่นแค่ครั้งเดียวให้มันง่ายๆหน่อยได้ไหมฮะว่ายละ ว่าย ว่าย อันนี้ เนี่ยมันกำหนดไว้แล้วว่ามันกวนตีนน่ะ โอ้โอ้โอ้แม่เจ้าโอ้แม่เจ้า เชื่อไหมว่ามันกำหนดไว้แล้วอันเนี้ย50-50มันมีแค่2อันเท่านั้นแต่ มันไม่ใช่50-50มันคือ99กับ 1% 99คือไม่ได้ ทุกคนช่วยโหวตหน่อยค่ะว่าจะซ้ายหรือขวาใครจะให้เอาอันซ้ายกด1ใครเอาให้อันขวากด2โหวตมานะคะซ้าย1ขวา2โหวตให้หน่อยคนที่ดูทาง YouTube นะคะถ้าตัดลงไปแล้วเนี่ยก็โหวตกันในคอมเมนต์ได้นะ โหวตแกล้งๆแบบโหวตทิปตอนนี้1 50% 2ก็ 50% เฮ้ยมึงจะเท่ากันได้ไงเนี่ยฮะ กดโหวตกันไม่ใช่ให้พิมพ์ให้กดโหวตกดโหวต อุ้ยตอนนี้2นำ2นำ2เป็น 50% ละ51 1เป็น49อ่ะให้เวลาอีกประมาณ1นาทีหนึ่ง เร็วๆ มันเด้งยังมันเด้งยัง มัน50-50อีกแล้วว่าโหวตอ่ะ เอาใหม่โหวตดีๆดีพวกกระเทยนี่ โอเคตอนนี้นะคะ1อยู่ที่ 51% 2อยู่ที่ 49% งั้นไปทางซ้าย ซ้ายนะถ้าไม่ได้นะรับผิดชอบกันด้วยนะอีพวกคนโหวตซ้ายอ่ะ ฮะ รับผิดชอบกันด้วยนะ อ๋อ มันถูกกำหนดไปหมดแล้วเห็นไหมล่ะอีดอก มันกำหนดชะตาชีวิตฉันไว้แล้ว มันมีคนเขียนชะตาชีวิตของฉันไว้แล้ว ว่าฉันจะเกลือตลอดไปทุกชาติไป ไม่มีอำนาจหลีหูแหละตุด for you ใดๆที่จะลบล้างเจ้าได้ ดอกโดนมาริฟิเซนสาบโอ้ อีดอกทำไมเป็นอย่างนั้นล่ะทำไมแบบทุก skin เลยทำไมอ่ะเราเป็นคนเลวหรอหรือแบบเราเป็นคนไม่ดีหรอหรือแบบอะไรอ่ะ กูโดนเมลิเฟนสาบหรอตอนอายุแบบเด็กๆเนี้ยหรอโอ้ย แล้วอันไหนแล้วเนี่ย อันนี้แล้วกัน
Nope.
โอ้ย
Nope.
โอ้ย จันดาน โอ้ย อันเดียวมันยากจังวะ โอ้ยอีดอกเอ้ย กูไอดีกูโดนสาบไอดีกูโดนสาบแน่ๆแล้วแหละต้องมีปัญหากับ GM แล้วแหละโอ้ยคูปองหมดอีกโอ้ย ล็อกมงแบบ 300% ก็ต้องเติมอีกนะเนี่ยโอ้ย ก็ต้องเติมอีกเท่าไหร่อ่ะ ครั้งเลยอ่ะทุก เรียกว่าไงนะทุก skin เลยมันกูต้องเหมาตลอดอยู่คนเดียวเดี๋ยวฮะกระเทยไม่เคยสบายอีดอก skin ชายแท้ก็ต้องเสียตังค์ ทำไมเพราะอะไรขอเหตุผลที่มันฟังขึ้นหน่อย เติมสักอ่ะ 1,000 คูปองได้ไหมอ่ะชอบตลอดเลยตลอดเลยอ่ะทุก skin เลยอ่ะทุก skin จริงๆอ่ะแบบไม่ได้ตอแหลนะทุก skin จริงๆเลยโอ้โหแบบโอ้1,000โอ้ยเปลืองตังค์ก็ไม่ค่อยจะมีโอ้ เฮ้ย หนูจะร้องไห้อ่ะ หนูจะหาตามหากุญแจอ่ะเอาไปหาอี skin เนี้ยแล้วก็เล่นก็ไม่เป็นอีดอกมูลาดเนี่ยฮะ ไปให้ชายแท้เล่นเนาะ โอ้ สัก1,000อ่ะ เดี๋ยวกูว่านะต้องมีอะไรแกงกูอีกแน่ๆ เชื่อไหม พวกเธอเชื่อไหม อ่ะอันนี้ โอ้ มึงขายกูเลยก็ได้ป่ะ 5,500 มึงขายกูมาเลยไม่ต้องให้กูสุ่มหรอก ทุกครั้งเลยเหมาตู้ทุกเกมทุก skin ทุกแบบ อ่ะไม่ว่าซ้ายหรือขวาก็ไม่ได้อ่ะขวา น่ะอีดอกเห็นไหม มันกำหนดไว้แล้วว่า มันกำหนดไว้แล้วว่าชะตาฟ้าลิขิตไว้แล้ว มันลิขิตไว้แล้วว่ากูต้องหมดตู้ทุกเกมทุกชาติไป เนี่ย ทุกชาติไป อ๋อ ขายให้กูเลยก็ได้อีดอกไม่ต้องให้กูสุ่มหรอกขายมาเลยขายมา ตั้งแต่อีดอเรียวเมื่อกี้เลยอีดอกก็หมดตู้เหมือนกันอีห่าหมดตู้ทุกสกิน ปวดหัวว่ะ เครียดเครียดเครียด ขายไปเลย 5,500 ขายไปหนูให้หนูเลยแม่หนูไม่สุ่มแล้วต่อไป รับให้หมด โอเครับเป็นไงวะโอ้ แล้วถามก่อนเล่นเป็นไหมเล่นไม่เป็นจ้า ดูความมุลาดกูอีดอกอยู่ไหนให้ถ่าย มุลาดมุใจอ่ะนี่ โอเคเลยโมเดลก่อนอ่ะยังไม่โหลดอีก โอ้ยจะบ้าตายรายวัน มาดิ
雷の呼吸一の型。
เอาแล้ว ปานอัศนี กระบวนท่าที่69
変わりたい。
เอาง่วง
ちゃんとした人間になりたい。
69แล้วง่วงอ๋อตกใจ69แล้วตื่น โอเค